นี่คือพริกเม็กซิโกนะครับ ชื่อว่าฮาบาเนโร เป็นพริกเผ็ด เผ็ดมากนะครับ เผ็ดกว่าพริกไทยอีกเป็นหมื่นหมื่นเท่า ตัวนี้นะอันนี้ไม่ใช่พริก อันนี้ชื่อ Frodo ส่วนอันนี้ก็คือพริกหวานนะครับ หรือว่าพริกยักษ์พริกหยวก มีรสชาติหวาน ครับส่วนพริกนี้เขาเรียกว่าพริกกล้วยนะครับ เพราะว่ามีลักษณะเหมือนกล้วย เป็นพริกที่ไม่เผ็ดนะครับ ครับส่วนพริกนี้ก็คือพริกเม็กซิโกเหมือนกันนะครับ ชื่อว่าฮาลาพิโน เป็นพริกที่เผ็ดนะครับ เผ็ด แต่ไม่เผ็ดเท่ากับพริกนี้นะครับ ครับวันนี้นะครับอันนี้คือสวน <laughs> วันนี้มาเก็บพริกนะพริกต่างๆ ปลูกไว้นะมีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่าง